อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ เราจะออกไปหาวัตถุดิบเพื่อมาทำเป็นกับข้าวกินกันอีกแล้ว จะได้วัตถุดิบมาทำกับข้าวไหม ไปติดตามชมกันครับ อ่ะก็โอเคนะครับ หลังจากเมื่อเช้าที่เราไปหาวัตถุดิบมา ก็ได้มาพอสมควร วันนี้เราจะมาทำเมนูนึ่งปลากินกันดีกว่าครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับ วัตถุดิบก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เน้นผักหน่อยนะ ปลาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เป็นปลาธรรมชาติครับ กินไปผักเยอะแหละดีมีประโยชน์ เอาครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปนึ่งกันแล้ว
ใส่ลองไปก่อนนะคะ อยากกินผักอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็ใส่ได้หมด
โอเคครับ ผักตามใจชอบครับ แล้วแต่คนอยากกินอะไรก็ใส่ เน้นผักครับ คลิปนี้เน้นผัก
Okay. Yeah.
หาอะไรมาปิดก่อน
ขั้นตอนต่อไปครับ ทำน้ำจิ้มครับ เอาไว้จิ้มปลา เอาไว้กินกับปลานึ่งของเรา
เอาเผ็ดไหม
เผ็ดหน่อยก็ได้ น้ำจิ้มสูตรนี้ไม่รู้ว่าชื่อสูตรว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
แต่บ้านผมเขาเรียกว่าน้ำพริกอีกาครับ ไม่รู้นะ พ่อกับแม่สอนมาอย่างนี้ ไปต่อ
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ
สูตรใครสูตรมันนะครับ
ไม่มีเลยไปมาทำไม
ความละเอียดไม่ต้องมากนะครับ ความละเอียดประมาณนี้พอ ผงชูรสนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย มะนาวสักนิด ถือว่าจบครับ น้ำจิ้มสูตรนี้ รับประกันอร่อยแน่นอน
น้ำจิ้มตัวเองไปไหนอะ ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง
น้ำเปล่าสักนิดนะครับ โอเคครับ เสร็จไปแล้วกับน้ำจิ้มของเรา
ดูก่อน สุกยัง มันจะใส่ไปเมื่อกี้นะ
กำลังดีครับกำลังดี
ดูข้างล่างก่อน เอาจริงนะผักเยอะจนมองไม่เห็นปลาแล้วตอนนี้
<laughs> เราเน้นผักครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ปลาตัวใหญ่อยู่ อย่างน้อยก็ปลาธรรมชาตินะครับไปหาเอง
โอเค
น่าจะโอเคแล้วครับโอเคแล้ว นี่ครับเสร็จไปแล้วเมนูนึ่งปลาของเรา
ไหนก่อนเลย ตักออกดีๆก่อน
เนื้อปลาดุกน่ากินมาก
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลานิลครับปลานิลโอ้โห นี่ทีเด็ดของเราวันนี้คือตัวนี้ครับสวยงาม
อ๋อ
โอเคเลย นี่ครับเป็นไงโอ้โหอยากกินกันหรือเปล่าเราจะมาทำน้ำจิ้มกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ เอาครับทุกคนตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับปลานึ่งครับ ไปหามาเองวันนี้ วัตถุดิบธรรมชาติมาทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ ขอใช้มือแล้วกันวันนี้ พอดีกินข้าวเหนียว มาครับมาครับ เดี๋ยวผมลองเนื้อปลาให้ก่อน นี่บันนิลครับ สุดยอดครับอร่อย ผักชีตามครับ เอาเนื้อปลาดุกหน่อยแล้วกัน เนื้อปลาดุกครับเนื้อปลาดุก จิ้มน้ำจิ้มสักนิด โอเคครับอร่อย กินข้าวเหนียวกับช้อน ยอด
อ่า
โอเคนะเนื้อปลาดุกเอามานึ่ง แจ่วครับแจ่ว ลองแจ่วหน่อยแล้วกัน ยอด มือแล้วนะ อร่อยครับน้ำพักน้ำแรงไปนั่งตกมาทั้งวัน ได้มา 4-5 ตัว ปลาธรรมชาติครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะกินเบ็ดเราไหม เฮ้ย นี่สักคำแล้วกัน เอาครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อมันก่อน ก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินก่อนแล้วนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ